77 ยังขับรถปร๋อไปทำงานเอง บ้านใหม่พ่อรอง เค้ามูลคดี วัยใกล้เลข 8 ยังไม่หยุดรับงาน ตัดใจขายรังรักแม่ทุม ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์อัปเดตสุขภาพของพ่อรอง เค้ามูลคดีกับลูกสาว ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยยุ้ยบอกว่าทุกอย่างเมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะเข้าสู่ภาวะปกติ เราก็ทำหน้าที่ลูกเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยุ้ยหรือพี่น้องคนอื่นๆก็ช่วยดูแลคุณพ่อ ดูแลกันในครอบครัว ตอนนี้คุณพ่องานแน่นมาก เคยบอกพ่อหยุดเถอะ เพราะปีนี้ยุ้ยสังเกตว่าเวลาพ่อเดินพ่อช้าลง ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้ว เลยคุยกับพ่อว่าลองหยุดไหม พ่อก็บอกว่าถ้าพ่อหยุดพ่ออยู่ไม่ได้นะ คือด้วยความที่พ่อทำงานมาตลอด พ่อมีความสุขเวลาออกไปกองถ่าย ได้ไปเจอกับทุกคน เหมือนได้ยิ้มได้หัวเราะได้คุย ถามว่าขับรถเองด้วยหรือเปล่า ยุ้ยบอกว่าขับรถเองค่ะ เป็นห่วงมาก คือตอนหนุ่มๆก็ขับซิ่งมาก ตอนนี้ถ้านั่งไปด้วยก็จะพ่อค้าใจเย็นๆ ต้องคอยบอกตลอด พ่อจะไม่ชอบให้ใครขับให้ เพราะพ่อรู้ทางเยอะ จะคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าไปทางนี้ เขาจะคล่องของเขา คือตั้งแต่ยุ้ยขับรถมาก็ยังไม่เคยขับเร็วเท่าพ่อเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาเยอะแล้ว เพราะว่าถ้านั่งไปด้วยจะมีเสียงมาตลอด ทั้งลูกทั้งหลานเลย พ่อคะ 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 120 แล้วค่ะ พ่อคะอะไรแบบนี้ พ่อรองอายุเท่าไหร่แล้ว ยุ้ยตอบว่า 77 ค่ะ เดี๋ยวนี้มีคนช่วยขับไหม ยุ้ยบอกว่ามีค่ะ ลูกหลานสลับกันไปดูค่ะ เพราะหลังๆไม่ค่อยไหว ถ้าถ่ายละครเลิกดึกบางทีตาก็จะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าคุณรองคืออันดับหนึ่งเรื่องความดื้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะพูดอะไรไปก็พ่อทำได้ พ่อสบายมาก ถามว่าในสายตาลูกเราก็ห่วง ยุ้ยบอกว่าใช่ คือคุณพ่อเนี่ยถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นมา เวลาป่วยก็เหมือนกัน ถ้าไม่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆ พูดยังไงก็ไม่ฟัง แล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงตลอด ตอนนี้พ่อรองมีงานละครกี่เรื่อง ยุ้ยบอกว่าเยอะนะคะ แต่คุณพ่อเขารับงานเอง เพราะเขาจะรู้ว่าตรงไหนเขาไหวหรือไม่ไหวค่ะ เขาก็จะแบบ 3-4 เรื่อง หรือมากกว่านี้ยุ้ยไม่ทราบเลยค่ะ แต่มีงานตลอดค่ะ อย่างที่บอกว่าอยากจะให้พัก แต่ว่าคุณพ่อไม่ยอม คุณพ่อยืนยันว่าการออกไปทำงานไปเจอคนคือความสุขของพ่อ เพราะเวลาที่พ่ออยู่บ้านแล้วหลานไม่อยู่ พ่อก็จะนั่งหงอยๆเงียบๆ แต่เวลาไปกองถ่ายก็จะคุยก็จะมีความสุขค่ะ ถามว่ายังจำบทได้แม่น ยุ้ยได้ตอบว่า บทพ่อจำได้แม่นมากเลย อย่างเคยเล่นละครกับพ่อแล้วบทพ่อยาวเป็นหน้าเลย พอถ่ายปุ๊บคือเทคเดียวผ่าน ทุกคนก็จะแบบพ่อไปท่องตอนไหน เพราะอยู่บ้านก็ไม่เห็นพ่อท่องบทนะคะ เหมือนคุณพ่อเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ที่จะจำอะไรได้ง่ายๆ ก็อิจฉาเหมือนกันค่ะ